สวัสดีจ้า พี่น้องมาขายของจ้ามื้อนี้ ส้มปลาตองผู้ใดสนใจเด้อจ้าพี่น้องสั่งได้หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มอ่อนๆจ้าพี่น้องหน่อไม้ส้มอ่อนๆเลยจ้ะ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอ่อนๆ ปลาร้า ปลาร้าอันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบ ผู้ใดสนใจเด้อจ้ะ ปลาร้าปลาร้าปลาแดกปลาแดก เอาไปใส่ต้มใส่แกงใส่ตำบักหุ่งได้เบิดจ้ะปลาส้ม ปลาส้มจ้า ปลาส้มปลาส้ม ส้มปลาตะเพียน ไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกวุ้นเส้นปลาทูเค็มก็มีนะคะ ปลาทูเค็มก็มีจ้าแบบที่เพชรกินนั่นเด้อจ้าพี่น้องแซ่บ สั่งได้จ้าปลาทูเค็ม เนื้อแดดเดียวครึ่งโลนะคะอันนี้ครึ่งโล หมูแดดเดียวหมูแดดเดียวก็ครึ่งกิโลค่ะทำถุงละครึ่งกิโลนะคะ แหนมสิบสี่ตุ้มร้อยห้าสิบบาทค่ะไส้กรอกกินกับข้าว อันนี้กิโลนึงนะคะแต่ว่าเพชรแถมไปให้อยู่ ก็จะได้เกินโลนิดๆปลาร้าสับแบบแบบดิบแบบสุกจ้า ส้มปลาตองจ้ะพี่น้องห่อละสิบบาทเท่านั้นจ้ะห่อละสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่น้องจะสั่งกี่ห่อก็ได้จ้าแต่มีค่าส่งหกสิบบาทนะจ้าค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทจ้าไม่ได้คิดเพิ่มนะคะสั่งน้อยสั่งมากก็หกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทเท่านั้นจ้าปลาร้า ปลาร้าบ่ทันได้บ่ทันได้ต้มนะจ้ะปลาร้าดิบ แซ่บแต่ว่าแซ่บ แซ่บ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 มีแบบโหนงกับแบบ
น้ำมันต้มเลยเด้อ
มีแบบโหนงกับแบบบ่โหนงเด้อจ้า น้ำมันต้มแล้วบ่พ่อน้ำมันต้มแล้วแต่น้ำมันต้มแล้วแต่ว่าโตมันบ่ทันได้ต้มจ้าถ้า
แต่ว่าเพิ่นปรุงแล้วแหม
เออเพิ่นปรุงแล้วแต่ว่าถ้าโตมันต้มมันก็สิเปื่อยไปเลย ต้มแต่น้ำแล้วก็มาปรุงเนาะจ้ะแล้วก็มาเฮ็ดอ่าปลาร้าแซ่บจ้ะแซ่บพี่น้องคนใดที่สั่งไปแล้วก็น่าสิฮู้เนาะจ้ะก็ ก็เพิ่นก็กลับมาสั่งอีกจ้ะ มีพี่คนหนึ่งเราอยู่สมุทรสาครมั้ง สมุทรสาครหรือสมุทรสงครามนี่แหละเพชรก็เราสั่งปลาร้าเพชรประจำเด้โดนๆเราสั่งเพชรเทื่อนึงเราสั่งเพชรสี่ห้าเทื่อล่ะ เราอยู่สมุทรสาครบ่ เพชรก็ สมุทรสาครละมั้ง อืม นี่ แล้วก็ หน่อไม้ดองขวดละสามสิบบาทนะคะ สั่งกี่ขวดก็ได้จ้าหน่อไม้ดองอ่อนๆจ้ะพี่น้องขาวจั่วเฮ็ดเองเฮ็ด เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาแหมจ้ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นข้อละสิบบาทนะคะ ข้อละสิบบาทจ้า สั่งจากขอก็ได้จ้ะ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว สินค้าของแพ้ก็สิมีเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวนะคะ ไส้กรอกหมู แหนม เอ่อ ส้มไข่ปลา ปลาร้าสับ แบบสุกแบบดิบ แล้วก็ เอ่อ ส้มปลาขาวน้อยแม่จ้ะพี่น้อง ส้มปลาขาวน้อย แล้วก็ เอ่อ ปลาส้ม มีปลาตะเพียนกับปลาจีน แล้วก็แหนม เอ่อ เนี่ย บ่แม่นแหนม ส้มปลาตองจ้ะ ส้มปลาตอง พี่น้องสนใจสินค้าอันใดพี่น้องก็แชทเข้ามาถามเพจได้เด้อจ้ะ N E N E LINE ไอ ดี นะคะ N E N E สองสี่สองหกหนึ่งเก้า หรือว่าสิโทรเข้ามาสอบถาม ศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสามหนึ่งแปดห้า นะคะ พี่น้องโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้จ้า บ่ทันได้ซื้อก็บ่ได้ว่าหยังจ้ะ ซื้อไปก็ดีคือกันจ้า สิได้กิน นี่ค่ะ พี่น้องจ้า ซอยซื้อแหน่เด้อจ้า แซ่บแซ่บจ้า รับประกันความแซ่บนะคะ นี่แพ้ก็สิแพ็คไปส่งให้พี่น้องเฮาเนาะจ้ะ สั่ง สั่งจักอันก็ได้จ้า ห้าอันสิบอัน สั่งอย่างอื่นไปพร้อม ก็จั่งสิได้กินหลายๆอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จั่งสิบ่ได้กินอย่างเดียว สั่งอย่างละนิดละหน่อยแหมจ้า กะได้กินหลายอย่างเนาะจ้ะ สั่งปลาร้าสับไปนำ กินปลาตองจ้ำปลาร้าสับก็ได้เด้จ้ะ หรือสั่งหมูทอดกับปลาร้าสับก็ได้ สั่ง สั่งหมูกับปลาร้าสับจั่งซี้ ก็สิได้กินทั้งหมูได้กินทั้งปลาร้านะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องกะ ถ้าอยากได้กะ โทรเข้ามาสอบถามก่อน หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามราคาก่อนก็ได้จ้า เดี๋ยวเพชรส่งรายละเอียดราคาให้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพชรส่งของมื้อวันจันทร์พุ่นเด้อจ้า อีกรอบนึงจ้า ถ้ามีของวันเสาร์กะ ถ้ามันหลายวันเสาร์เพชรก็สิส่งอีกจ้า ถ้ามันบ่หลายเพชรก็เลื่อนไปวันจันทร์เด้อจ้า เพราะว่า อ่า ถ้ามันบ่หลายเพชรก็ ถ้าจักเจ้าสองเจ้าเพชรก็เลื่อนไปวันจันทร์นะคะ พี่น้องสั่งเข้ามาได้เลยเด้อจ้า ส่งของวันเว้นวันนะคะ พี่น้อง ส่งของมือเว้นมือเด้อจ้า บ่ได้ส่งทุกมือนะคะ เพราะว่า อ่า ลูกค้าเพชรก็บ่ได้หลาย เพชรก็ต้องส่งมือเว้นมือเนาะจ้า เพชรก็มือนึงรับออเดอร์ มือนึง มือนึงส่งจังซี่แหมจ้ะ มือนึงขาย มือนึงส่งจังซี่เนาะจ้าเนาะ จ้ะ อ่า บอกพี่น้องเฮาไว้เนาะจ้า ส่งของวันเว้นวัน มีหน่อยมีหลายก็เฮ็ดคือเก่าจ้า แต่ว่ามือเว้นมือจ้า บ่ว่าสิเจ้าสองเจ้าก็เฮ็ดคือเก่า ขายคือเก่าขายเหมือนเดิม มาจ้ะ นี่แพ็กกะสิแพ็กแล้วก็ส่งให้พี่น้องเฮาเนาะจ้ะผู้ใดสั่งจักอันก็ได้จ้าอันหนึ่งสองอันอันหนึ่งสองอันก็บ่อิ่มเด้ กินกับข้าว เป็นกับแกล้มก็ได้เด้นี่จ้ะ ผู้ใดมากินเหล้าวะ เป็นกับแกล้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ได้จ้า อันนี้แพ็คแพ็คนี่แพ็คละร้อยเด้อจ้าพี่น้องนี่ แพ็คละหนึ่งร้อยบาท แพ็คละสิบแพ็คโอ้ยกิ้งคลมคลมคลมนี่ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทได้สิบอันจ้า เนาะจ้าพี่น้อง สั่งเข้ามาได้เลยเด้อจ้า สั่งเข้ามาเลยนะคะ อยากกินของอร่อยสั่งเข้ามาจ้า แซ่บจ้าพี่น้องรับประกัน ถ้าลังพี่น้องถามว่าแมงดาตัวเท่าใดแมงดาตัวละสิอ่าสามสิบบาทนะจ๊ะแมงดาหนึ่งแล้วนะคะรับประกันความหอมทุกตัว แมงดาถ้าเราทำสุกแล้วนะคะเอาไปตำแจ่วได้เลย ตัวละสามสิบบาทจ้า ขายทุกอย่างนะคะหน้านี้ หน้าอะไรก็ขายอันนั้นจ้า แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งสั่งปลาแห้งนะคะปลาแห้งไม่มีค่ะหน้าฝนจ้า ตากปลาไม่ได้นะคะ สั่งอย่างอื่นได้หมดจ้า ยกเว้นปลาปลาไม่ขายแล้วค่ะยกเลิก <laughs> ขาดทุนเยอะจ้า <laughs> แม่ค้าเจ็บหนัก <laughs> ทองหยองก็ได้ขายเพราะปลานี่แหละจ้า <laughs> เศร้าขายแล้วจ้ะขาย <laughs> ขายอะไรที่มัน <laughs> ที่มันพอไปไปทุๆไถๆไปได้นี่จ้ะ เนาะพี่น้อง โอ้เปียกก็เว้าไปตามภาษาเพียถือยาซาเด้อพี่น้องเปียกก็ขายของเปียกคือเก่าละจ้ะ ขายอยากขาย เฮาอยากขายเฮาก็ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดของเฮาให้มันดีๆก็ขาย พี่น้องสนใจอันใดพี่น้องก็สั่งเข้ามาหรือสอบถามเข้ามาเลยจ้ะ หรือว่าสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้เอ่อบ่ทันได้ซื้อก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบ่มีเงินเซ็นเด้อจ้า มีแต่เงินสดจ้า ของเพชรมีแต่แบบโอนนะคะพี่น้องบ่มีแบบปลายทางเด้อจ้าเพราะว่าของเพชรเป็นอาหารเนาะค่ะกะบอกพี่น้องไว้เนาะจ้าเพราะว่าอาหารถ้าเกิดว่า ได้รับความเสียหายมาถ้าเกิดว่าพี่น้องบ่รับของอย่างสี่ของตีกลับจังสี่เพชรก็เป็นคนเสียเปล่าแต่ถ้าส่งไปแล้วของมันชำรุดของมันเสียหายเพชรรับผิดชอบให้เบิดซุอย่างจ้า แต่ว่ามีแต่แบบโอนเนาะค่ะ ของร้านเพชรก็อาจสิช้าแน่แต่ว่าได้ทุกคนละจ้า ได้ทุกเจ้านะคะ ไส้กรอก ปลาทูเค็มก็มีนะคะ ร้อยหนึ่งจ้านี่แพ็คนี้ร้อยหนึ่งนะคะ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว สนใจสั่งได้เลยจ้า หมูแดดเดียวถุงละครึ่งกิโลจ้า ถุงละโลก็มีนะคะ แต่ว่าเพิ่นสั่งครึ่งโลก็เลยได้ครึ่งโลจ้าบ่บ่ได้เฮ็ดถุงละโลมื้อนี้จ้า หน่อหน่อไม้ส้มปลาร้านี่จ้ะ ปลาร้าปลาร้า เอาไปใส่ส้มตำเอาไปใส่ต้มใส่แกงเอาไปตำแจ่ว ตำแจ่วเด้อพี่น้องจี้พริกขึ้นโอ้ยอิหยังเข้าตาเพียจี้พริกขึ้นดีๆ จี้พริกดีๆจี้หอมจี้กระเทียมตำแจ่วปลาร้าแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า สั่งปลาร้าไปแล้วไว้ตำแจ่วกะสั่งหมูไปน้ำไปไว้ทอดกินกะแจ่วสั่งเนื้อไปน้ำไปไว้ทอดกินกะแจ่ว สั่งไส้กรอกวุ้นเส้นไปไว้นั่งจิบเบียร์จีกินดูโทรทัศน์ สั่งปลาส้มไปทอดก็ได้จ้ะวิธีทอดปลาส้มเด้อจ้ะเพชรบอกไปในคลิปแล้วนะคะ ทอดปลาส้มบ่ต้องเอาลงไปชุบบ่ต้องเอาแป้งไปคลุกน้ำแล้วก็เอาลงไปชุบบ่ต้องนะคะเอาแค่แป้งแปะแปะแปะโตปลาแล้วก็ลงทอดเลยนะคะ ให้น้ำมันร้อนๆเด้อจ้ะลงทอดเลยบ่มีติดกระทะบ่มีเละบ่มี กลิ่นมีแต่แซ่บจ้ะ วิเฮ็ดวิธีของเพชรนี่รับรองได้ผลแซ่บทอดออกมาสวยงามจ้ะโตปลา หน่อไม้ดองขวดละสามสิบบาทนะคะ ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามา ไลน์ ไอ ดี เอ็น อี เอ็น อี สองสี่สองหกหนึ่งเก้าหรือว่าสิเป็น เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้า นะคะแหนมตุ้ม สิบสี่ ตุ้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้า สิบสี่ ตุ้ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส้มปลาตองห่อละสิบบาททุกออเดอร์มีค่าส่งหกสิบบาทนะคะออเดอร์หนึ่งเจ้าสิสั่งจากอันก็ได้จ้ะเจ้าสั่งมาเลยเจ้าสิสั่งสองสามอันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ได้จ้ะแต่ว่าเพชรก็คิดค่าส่งหกสิบบาทเพชรบ่คิดเพิ่มบ่บวกเพิ่มจ้ะ ก็คือค่าส่งเหมา พี่น้องที่สั่งอันนี้กระปุกเดียวกับค่าส่งหกสิบบาทคือเก่าจ้ะก็คือว่าค่าส่งเพชรเหมาให้ไปในในโตแล้วเนาะจ้ะเนาะจากแปดสิบบาทเพชรก็ลดมาเหลือหกสิบบาทก็คือเหมาเหมาไปเลยจ้า สิเพิ่มสิลด อ่าสิเพิ่มค่าส่งอ่าค่าส่งสิเกินเพชรก็บ่คิดเพิ่มนะคะเพชรก็ออกให้บ่เป็นหยังจ้ะก็ย้อนๆกันไปก็นอกจากพี่น้องลดแลกแจกแถมถ้าสมมุติว่าส้มปลาตองเหลือเพชรก็สิแถมไปให้พี่น้องนำเนาะจ้ะเนาะจ้ะสนใจสินค้าตัวใดของเพชรก็แชทไลน์เข้ามาสอบถามได้เด้อจ้ามื้ออื่นเพชรรับออเดอร์มื้อนึงถ้าเกิดมีออเดอร์หลายมื้อวันศุกร์มื้อวันเสาร์เพชรก็สิส่งถ้าบ่มีออเดอร์หลายเพชรก็เลื่อนไปส่งเป็นวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้องเด้อบอกพี่น้องไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะมื้อนี้เพชรก็ขอไปก่อนเด้อจ้าเพชรสิไปแพ็คแล้วก็ให้ตาหน่อยไปส่งขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนจ้าที่อุดหนุนจ้าขอบคุณจ้า